ครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พอดีมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามา ผ่านการใช้งานมาเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีไฟจ่ายมานะครับ นะกล่องนี้ก็เป็นดัดแปลงนะครับ ตามอุปกรณ์ที่มีนะครับที่มีมาให้นะ สายนะครับ ตอนแรกนี่จะมี junction box หรือกล่องพวกนี้อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าใช้งานจริงแล้วตามที่ผมดูเนี่ยมันจะมีไฟออกมาแค่บวกลบนะครับ ออกมาแค่บวกลบ นะ แล้วปกติ กล่องที่ใช้กับแผ่นในลักษณะแบบนี้ก็จะมีไดโอดแค่เพียงตัวเดียว นะครับแต่ว่าอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนที่มีมาให้พอที่จะให้ซ่อมนะครับ ก็เป็นกล่องที่มีไดโอดที่อยู่ภายใน2ตัวนะครับนะจะเห็นว่าตอนนี้ ผมต่อใช้งานที่ขั้วลบบวกตรงนี้ก็จริงแต่ว่าไดโอดเนี่ยใช้แค่เพียงตัวเดียวนะครับตัวนี้จะ ต่อช็อตถึงกันนะครับก็คือให้ผ่านได้เลยนะครับให้ผ่านได้เลยจะใช้งานแค่ไดโอดตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดบายพาสนะครับไม่ใช่ blocking ไดโอดนะครับนะซึ่ง บางแผ่นก็ใส่บางแผ่นก็ไม่ได้ใส่นะครับนะ ใส่ในกรณีนี้ถ้าหากเราต่อใช้งานแผ่นเดียว ก็ไม่ค่อยจะมีผลนะครับบายพาสไดโอดแต่ถ้าเราหากเราอนุกรมกันกรณีที่แผ่นที่เราต่อใช้งานเนี่ย ไม่ได้รับแสงนะครับ ทีนี้แผ่นที่มันอนุกรมกันอยู่กระแสมันจะต้องไหลผ่านทุกแผ่น นะทำยังไงกระแสในส่วนนั้นถึงจะสามารถ ไหลผ่านได้นะครับก็จะไหลผ่านเจ้าตัวบล็อก บายพาสไดโอดตัวนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีผลก็คือในกรณีที่เราต่ออนุกรมกันหรือนะครับหากใช้งานแผ่นเดียวถ้ามีตั้งแต่ หากมีไดโอดภายในตั้งแต่2ตัวขึ้นไปตัวนี้ก็มีผลนะครับถึงแม้จะเป็นการใช้งานแค่เพียงบอร์ดแผ่นเดียวก็ตาม นะครับเพราะว่าหาก โซลาร์เซลล์ของเรานะครับถูกบดบังแสงในโซนใดโซนหนึ่งนะครับเจ้าบายพาสไดโอดตัวนี้นี่แหละนะเขาก็จะทำงานนะครับจะทำงานผ่านบายพาสไดโอดแทนที่จะ ไปถูกกั้นนะครับด้วย เซลล์ในกลุ่มที่โดนบดบังแสงนะครับอันนี้ก็เป็น พื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับนะส่วนสายที่ใช้นะครับหากท่านไหนต้องการนำไปใช้งานนะครับ แน่นอนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมัน ตากแดดตากฝนนะครับทำไงสายใช้สายแบบไหนนะครับที่มาทำนะตัวนี้จะเป็นสายซิลิโคน นะครับสายซิลิโคน ที่ผมใช้ก็จะเป็นรุ่น 16 AWG นะครับ นะแต่สายที่มากับเขาเนี่ยจะเป็นสาย น่าจะเป็น PV1F นะครับ4 square mil แต่ว่าจากการที่ดูกระแสแล้วตัวนี้จะไหลแค่ ที่ สูงสุดก็ 1.5 แอมป์นะครับก็ประมาณนี้รุ่นนี้ ก็ใส่แทนได้นะครับแต่ถ้าเป็นแผงขนาดใหญ่นะครับจะต้องใช้สาย 4 หรือ 6 square mil ตามมาตรฐานของเขา นะครับตามมาตรฐานของเขาในกรณีที่ อนุกรมกันนะครับอาจจะต้องดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่อันนี้ผมใช้เฉพาะแผ่นนี้นะครับเฉพาะแผ่นนี้ก็แล้วกันเนาะ ซ่อมใช้งานเป็นแผ่นไปนะครับในส่วนของขั้วต่อนะครับที่ให้มาก็จะมีปัญหาในส่วนของ ตรงนี้นะครับ คือ แผ่นนี้นี่ มันจะเป็นในลักษณะ นะครับ สองชุดนะครับสองสตริงเนี่ยมาอนุกรมกันนะครับอันนี้เป็นของชุดแรก นะก็จะยาวมาเลยนะครับยาวมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับนะเสร็จแล้วมาอนุกรมกันกับชุดที่2เนี่ยจะปิดจะกั้นกันตรงนี้นะครับ เนี่ยจะขาดจากกันตรงนี้นะครับนะ เนี่ยจะมีอยู่2ชุดนะครับมาอนุกรมกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้วฝั่งเนี้ย ฝั่งไหนมาดูก่อน ฝั่งนี้นะครับมีปัญหานี่ขาดตรงคอตรงนี้นะครับไม่มีกระแสไม่มีแรงดันไหลผ่านมาก็เลยจะต้อง ต่อ นะต่อดึงเอาไฟจาก ถ้าเรามาดูด้านหน้านะครับก็คือชุดนี้นั่นเองนะ ชุดนี้นะครับจะเป็นในฝั่งของขั้วบวกอันนี้จะเป็นในฝั่งของขั้วลบ นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่อนุกรมกันอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นไฟบวกลบนะครับออกไปใช้งาน นะครับออกไปใช้งาน หากไม่ต่อบายพาสไดโอดนะครับก็จะต่อ2ขั้วนี้ออกไปใช้งานเลย นะครับนะอันนี้จะมีบายพาสไดโอดนะครับ นะมี2ตัวก็จริงนะครับแต่ใช้งานแค่ตัวเดียวนะครับใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ผ่านด้วยนะให้ไหลผ่านสายมาเลย นะครับนะ ประมาณนี้นะครับออกที่ขั้วบวกลบนะครับ ฝั่งนี้นะครับนะ หากมีปัญหานะครับอันนี้ผมป้องกันไว้ก่อนเลยเพราะว่าเผื่ออนาคตนะครับเพราะว่า ตอนแรกซ่อมนะครับก็เลยเจาะวัดนะครับเจาะวัดแล้วก็เลย ใช้ สายบัตรกีนำไฟมาเลย นะที่จริงเขาก็คือเส้นนี้นี่เอง นะเส้นนี้นะครับ นี่ยาวลงไปเลยนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับซ่อมใช้งานเบื้องต้น นะ เซลล์ตรงนี้เสียหายเนื่องจากว่าก่อนที่จะมาถึงมือผมเนี่ยมีการขูด บัดกรีอะไรสักอย่างนะครับเปื่อยนะครับทำให้ โซลาร์เซลล์ตรงนี้เสียหายไปเลยนะครับเซลล์ตรงนี้เสียหายไปเพราะฉะนั้น พลังงานที่ได้อาจจะไม่เต็มตามสเปคนะครับเพราะว่ามันเสียหายมาก่อนหน้านี้แล้วนะเราก็ซ่อมใช้งานนะเบื้องต้นนะครับ ในขณะที่ทำการ ซ่อมนะครับนะเราหรือเมื่อซ่อมเสร็จนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่เราซ่อมเนี่ย นะครับนะมันใช้งานได้ไม่ได้ นะเราก็วัดดูเบื้องต้นนะครับเราก็วัดดูเบื้องต้น นะโดยการทดสอบวัดแรงดันเดี๋ยวผม พาไปวัดด้านนอกนะครับเพื่อให้รับแสงแต่ที่จริงอ่ะแสงนิดๆหน่อยๆมันก็วัดได้แล้วแต่ว่า เราจะไม่รู้ว่าถ้าเต็มที่เนี่ยมันจะวัดแรงดันได้กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ได้แสงในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีเมฆนะวันนี้มีเมฆนะครับ นะ แรงดันก็ได้อยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ20 โวลต์นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการวัดค่ากระแส แดดมาแล้วแดดมาแล้วนะครับน่าจะได้เต็มที่แล้วนะครับ แดดจ้าเลยนะครับ โอเคแรงดันได้21โวลต์ทีนี้ในส่วนของการวัดค่ากระแสเน้นย้ำนิดนึงนะครับการวัดแบบนี้ไม่สามารถนำไปใช้วัด กระแส การจ่ายกระแสของแบตเตอรี่ของ power supply ได้นะครับเดี๋ยวจะมีท่านอื่นเข้าใจผิดนะแล้วนำไปวัดนะครับ อันนี้วัดเฉพาะแผ่นโซลาร์เซลล์เท่านั้นนะครับ วัดโดยตรงได้เนี่ย เน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับ ตั้งค่าตั้งย่านวัด เสียบสายวัดที่ 10 แอมป์นะครับวัดกระแสนะแล้วก็สำหรับมัลติมิเตอร์ รุ่นนี้ก็แล้วกันนะครับ นะ ทีนี้ก็ ต่อสายวัดเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นขนาดใหญ่นะครับมีกำลังวัตต์มาก ตรงนี้มีความเสี่ยงมากนะครับ อันนี้มือเดียวนะครับอันนี้มือเดียว นะ แบบหนึ่งนะครับ นะขอวางกล้องก่อนนะครับ แดดหายอีกแล้ว แดดหายก็วัดตามสภาพก็แล้วกันนะครับตอนนี้ได้ 0.2 แอมป์นะครับนะ ต่อวัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงที่ผมจับอยู่ตรงนี้นะหากมีแรงดันสูงเช่น 30-40 โวลต์ขึ้นไปถึงจะเป็นไฟ DC นะครับ เกิดไฟดูดได้นะครับอันนี้อันตรายเน้นย้ำนะครับนะหากไม่เข้าใจ ฟังไม่จบคลิปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเน้นย้ำเน้นย้ำนะครับนะกระแสเพิ่มขึ้นลดลงนะ วันนี้เมฆเยอะนะครับนะมีแสงในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับตรงนี้ไม่ควรสัมผัสนะครับนะ อันนี้เนื่องจากว่าแรงดันต่ำแล้วก็ แผ่นขนาดเล็กนะครับกำลังวัตต์น้อยนะครับ ตรงนี้ อาจเกิดประกายไฟได้นะครับ ถ้ากำลังวัตต์สูง การวัดกระแสแบบนี้ใช้เฉพาะ วัดแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ หากท่านวัด กระแสของ power supply นะครับแบตเตอรี่แล้วมาวัดอย่างนี้ ฟิวส์ภายในนะครับ ถ้ามีระบบป้องกันนะครับ จะได้รับความเสียหายนะครับนะไม่ควรวัดในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกรณียกเว้นนะครับ กรณีวัดแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ที่สำคัญ เวลาเราจะวัดกระแสเราต้องทราบค่ากระแสเบื้องต้นก่อนนะว่ามันไม่เกินสเปคที่นะเครื่องเราสามารถวัดได้นะครับนะเครื่องเราไม่สามารถวัดได้ก็ไม่ควรนำไปวัดนะครับ นะ จะรู้ได้ไงนะครับ ก็ให้ดูสเปคแผ่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะวัดนะ เน้นย้ำนิดหนึ่งว่าวัดเฉพาะแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่วัดลักษณะวัดโดยตรงอย่างนี้ โดยที่ไม่มีการต่อโหลดนะครับ หากท่านไปวัดกับแบตเตอรี่นะกับ power supply นะขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเคครับผม